I am very, very crazy, very 永遠に止まらない世界のすべてこの呼吸の中。
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะและนี่คือเกม Onepiece bountyrush นั่นเองนะครับผมสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคลิปนี้เรามาอยู่กับนักมวยนะครับผมสากลสมัครเล่นนะ ก็คือเป็นเรื่องของอลิซาเบธเบโลนะครับผมอลิซาเบโลนะครับผมอลิซาเบธอะไรละวะผิดแล้วอลิซาเบโลที่สองนั่นเองนะในนะผมเป็นนักมวยราชาวันพันแมนซึ่งต้องบอกว่าไอดีผมเพิ่งหนึ่งร้อยนะครับผมเพราะว่าความเกลือในตู้ของเออแฮกนะครับผมทำให้ผมได้อลิซาเบโรเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะเออหลายคนแบบว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้มันยังไงทำไมพี่ต่อหยิบมาทำคลิปวะเนี่ยเพราะอะไรครับผมคืออย่างนี้นะคือตัวละครมันมีทั้งหมดสามเกรดใช่ป่ะในเกมวันพีชนะครับผมอันดับแรกคือ อี เอ็กซ์ อี เอ็ม ก็จะโกงเก่งบูทรุงนะครับผมนะแล้วก็ตัวสเต็ปไม่ใช่ขออภัยตัวก่อนตัวสเต็ปเป็นตัว regen ก่อนตัว regen มันก็จะโหดมากๆเลยถูกไหมครับผมมี passive เฉพาะตัวแต่ตัวสเต็ปนะมันแปลกมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะเป็น passive แบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะแปลกๆไงเออแปลกๆอะไรประมาณนี้นะผมอย่างอันเนี้ยคุณดูนะคุณคุณลองคิดดูนะ ตอนโจมตีศัตรูด้วย skill สองจะทำให้คุณสมบัตินะครับผมเออเขาเรียกว่าการตายของศัตรูเนี่ยไร้ผลคุณลองคิดดูว่าถ้า passive เนี้ยมันอยู่ใน อี เอ็กซ์ อะคุณว่ามันโกงป่ะ เฮ้ยเนี่ยผมผมผมมองว่ามัน <laughs> ผมมองว่ามันน่าสนใจนะครับผมคืออย่างนี้ คือถึงแม้ว่ามันเป็นตัวสเต็ปที่อ่าอย่าหาเล่นใน rank เอส เอส เลยนะแต่ว่า passive ของมันเนี่ยอุ๊ยนะครับผมมีอะไรเด้งวะเออแต่ passive ของมันเนี่ยมันน่าสนใจอ่ะเข้าใจอารมณ์ป่ะเอออะไรประมาณนี้นะผมดังนั้นเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่นให้ดูนะสำหรับราชาวันพันแมนหลายคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับผม cooldown หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะแล้วก็เออใช้อุ่นเครื่องช่วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูคลิปนี้มาดูความแรงของเลเวลหนึ่งร้อยกันนะครับผมว่าต่อยหมัดเดียวแหกหรือเปล่านะเออเดี๋ยวไปดูค่า sup กันหน่อยนะ เอ่อค่า sup นะครับผม ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ ตึงมากๆเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อน sup หนา ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะครับผมคือเดินบวกเนี่ยมันก็สู้ยากนะครับผมดังนั้นก็พยายามเล่นแนวหลังแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะเออเผื่อคิดถึงตัวนี้ครับไปชมกันเลยครับอลิซเบโรที่สองนั่นเองฮะ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เติมเกมราคาถูกมีอยู่จริงนะครับผมนะหนวดขาวไม่ได้กล่าวไว้นะครับผมเฟซวัยรุ่นดูไบผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมแพ็กเกมนะครับผมถูกกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมจริงนะครับผมนะก็สามารถทักไปหาได้นะครับผมบอกมาจากช่องอาร์ตเซเลยนะจ๊ะโอ้โหมาถึงเพื่อนก็กดโกรธเลยนะครับผมไม่เป็นไรฮะกดโกรธได้แต่ว่านะครับผมผมจะโชว์พลังอันโหดเหี้ยมของราชาอลิซเบลโลที่สองนั่นเองนะครับผมโอ้โหนี่นะครับผม warm กัน warm กันไม่ไม่ในฮีหมัดเขาเร็วมากนะครับผมหมัดเขาเร็วเขาต่อยไอ้นี่ได้นะ ยู เอฟ ซี มาก่อนเข้าใจป่ะเออ ยู เอฟ ซี ที่เป็นน้ำผลไม้ไม่ใช่นะครับผมไม่ไง warm อย่ามาเล่นลิ้นกับเราเออเดี๋ยวเราไม่บวกเลยนะครับผม คลิปนี้ถ้าศัตรูไม่ดันนะผมจะไม่ค่อยบวกนะครับผมจะรอสอยด้วย skill หมัดราชานั่นเองนะ อยู่วงนอกก่อนไม่เรียกว่าอะไรนะไม่ได้นะผมเจอพายุทมิฬนะครับผม โอ้ อะไรไอ้ลาไอ้ อันเบอร์นะผมจำชื่อไม่ได้ เล่นนะจำชื่อไม่ได้เออโดนสายฟ้าช็อตนะผมเดี๋ยวผมจะ cooldown แล้วนะใกล้แล้ว โอเคมาแล้วจ้าโอ้โหมาแล้วเตรียมชกหน้าหงายเลยนะครับผมโอเคฝั่งเราตอนนี้ธงตามดึงกลับมาแล้วมาเลยนะครับมีบรูคด้วยนะผมว่าบรูคบัตรหมัดเดียวน่าจะหายเลยนะครับซับขนาดนี้ โอเคระวังหนวดดำด้วยนะจ๊ะโอเคครับโอ้โหวันนี้เราจะใช้ skill หนึ่งไม่ได้นะครับผมเสียดายเสียดายเดี๋ยวรอก่อนมา แล้วก็หมัดราชาคิงพอนโอ้โหเก็บสองตายหมดเลยโคตรแรงเลยนะผมมายิงกลับมา warm up หนึ่งทีเฮ้ยโดนโคตรแรงอะทีเดียวตายเลยนะบุ๊กผมอะ บุ๊กผมเน่าเลยนะผม เดี๋ยวก็จะต่อยหมัดแล้วกันคือในเกมเนี่ยมันน่าจะต่อยได้แค่สองหมัดนะครับผมในกรณีที่ไม่ตายเลยนะน่าจะต่อยได้แค่สองหมัดเท่านั้นเองนะนอกจากว่าใช้เหรียญลด cooldown ช่วย skill สองนะครับผมหรือไม่ก็เดินบวกมันจะเร็วขึ้นแต่ว่าเดินบวกไม่คุ้มนะผมลองไปเล่นมาไม่คุ้มนะครับผมเพราะว่ามัน เอ่อมันบางนะครับผมมันไม่ได้ถึกมากนะแถม skill หนึ่งมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมโซโรทมินในน้องไม่ต่อยได้เลยแล้วก็ระวังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน black hole นะครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคต้องรีบใช้ skill หนึ่งนะครับผมไม่มีเงื่อนไข skill หนึ่งทมินเด้งเลือดไป รบพิฆาตออกมานี่ skill เดี๋ยวเหลืออีกทีนึงฮะเหลืออีกทีนึงผมจะซัดหน้าเลยเฮ้ยโซโลมาว่ะโซโลเหมือนมันจะรู้นะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอ skill หนึ่งก่อน รอ skill หนึ่งกันรบทมินโอ้ย skill หนึ่งเด้งแล้วนะครับผมเตรียมตัวตายด้วยไอ้โซโลอืมไอ้ฮิวก่อนอุ้ยโดนนิกิรินะครับผมอุ้ยปัญหาแล้วเราจะได้ชกหรือเปล่านะเราจะได้ชกมันหรือเปล่า หลบทมินอ้าวเงี้ยจบดิมัดคิงพานโอ้โหเสือบสี่หมื่นโซโลยับยูยี่เลย โอเคน่าจะจบไปเลย warm up โชว์สาวไปทีหนึ่งบอกแล้วอย่าให้เราเอาจริงนะ พอแรงเลยนะผมหลบทมินทีเดียวตายบ้าปะเนี่ยอ๋อไม่สน def นะครับผมโอเคพบกันตาต่อไปเลยครับ
ダダダダリダリダリオアリどうしようもない感情の庭だったりダダダダダダリ乗り出てんザミ開いた衝動埋めてよダダダ。
นะครับใครดูถึงจุดนี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมช่องผมคือช่อง Artornative นะรีวิวเกม One Piece เกือบทุกวันเลยนะครับผมตัวละครไหนน่าสนใจก็จัดมานะครับผมช่วงนี้คนอาจจะเบื่อ อี เอ็กซ์ Legend กันนะผมจัดตัวสเต็ปให้สักหน่อยสำหรับราชาวันพันแมนนั่นเองนะ King Punch เอ้าลงมาแล้วอีกแฉงหน่อยนะนี่จะต่อยแม่งเลยนะครับผมอุ้ยติดติดติดมือติดมือเอาติดช็อตติดมือติดช็อตอืมอุ้ยหลบคิงได้นะครับผมไม่แตกโอเคเราก็เด้งเลือดไปนะมาแล้วนี่จะต่อยหน้าหงายเลยจ้า ลายเฮ้ยแฉงใจเย็นเราไม่ได้เราไม่ได้โกรธเกลียดกันนะเว้ยเราคนดีเหมือนกัน <laughs> เราพระเอกเหมือนกันเข้าใจป่ะไม่ไม่โอ้โหโดนอัปคัตนะครับผมเรียนกับไมค์ไทสันมานะครับผมอายนะมันหมัดราชาวานอนใส่ผมคุณประมาทแล้วไงไหนมาแล้วครับผมคิงพันเอ้ยเดี๋ยวไปต่อยนิกะดีกว่านะครับผมโอเคนิกะเขาต้องเดินออกธงนะรบทมิน ในน้องอ่ะเขามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องการดีๆเพราะเขามีเคาน์เตอร์นะครับผมระวังนิดนึง อืมยังไงยังไงอ่ะเขาดอนแล้วนะครับงั้นก็มัดคิงพานโอ้โหเรียบร้อยครับผมแตกเลยอันนี้หมัดเดียวก็เสียวได้น้องโอเค นะครับผมแล้วกลับมา warm up ต่อนะ จริงๆถ้าสมมติใช้เหรียญลด cooldown เนี่ยตัวละครนี้ก็น่าสนใจนะในความคิดผมนะครับผมมันก็น่าสนใจประมาณเลยนะแต่แบบว่าต่อยแล้วได้ skill อะไรอย่างงี้นะผมหรือว่าย่นสองอะไรเงี้ยเอ้ยผมว่าน่าสนใจอยู่สำหรับผมนะไม่ไงแต่ไม่ทันแล้วนะผมใช้เหรียญ damage นะผมเพื่อปะทะด้วยนะเออดึงทมินไปก่อนโอเคอุ้ยธงตามเยอะนะครับผม ผมบอกตรงนะผมช่วยทำประโยชน์ได้น้อยมากนะเออใครมาโอ้หนวดดำเหรอหนวดดำมาโอเคเดี๋ยวเราจะรี skill จากแม่งนี่แหละหลบทมินนี่ต่อยนะครับผมนี่เห็นไหมต่อยมันจะเร็วนะครับผมถ้าทำ damage มันจะเร็วไงอืมหลบทมินไอ้น้องไอ้ต่อยเลยโอ้โหกระเด็นออกมานะครับผม คือขนาดหลบ perfect ยังโดนอีกเหรอเออหนวดดำมันจะดึงหลบออกมา <laughs> ผิวใจร้อนไงใจร้อนอ้าวคิงพันผมใช้ได้แล้วหลบทมินแต่ยังไม่ต่อยนะครับผมผมรอต่อยอ้าวแตกเลยหมัดธรรมดาก็แตกแล้วไอ้น้องโอเคผมรอต่อยแบบไอ้พวกนี้นะครับผมเออมาเลยมา
นายต้องทำได้อลิซาเบลโล และนี่คือหมัดสุดยอดของข้าหมัดราชาคิง
ราชาคิงอ้าวมันอ้าวเฮ้ยไม่ทัน <laughs> ว่าวไปแล้วราชาว่าวไอ้บ้า เออไม่ใช่ราชาคิงพันนะอันนี้ราชาว่าวฮะ <laughs> โอ้เสียดายว่ะ cooldown ไม่ทันแล้วนะเหลืออีกสามสิบคือมันต่อยได้แค่สองหมัดอ่ะนอกจากคุณใช้เหรียญแล้ว cooldown อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมอย่างเงี้ยต่อยได้สองหมัดโอ้แม่งติด boost อีกแล้วทำไงอ่ะหลบทำไมนะไม่ไม่ perfect ด้วยนี่ต่อยแชงหูต่อยแชงดอกละห้าพันแรงจัดติด boost ปะเนี่ยแชงมันไม่มีฮาคิเลยเออไม่มีฮาคิมันตีเราไม่แรงนะครับผมไอ้ไงนี่อะไรเรา โอเคอูติดช็อตนรกโอ้โหกระเด็นออกมายายาเออไม่ออกธงนะครับผมโชคดีจัดเลย <laughs> ไม่ต่อยแม่งเร็วแตกที่เรียบร้อยนะครับโอ้จบไปครับผมแม่ก็ประมาณนี้ละกันนะผมนะผมใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าจะสนุกกันนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เอ็ม วี พี ด้วยเอาดิสวัสดีครับ